ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ช่องเราด้วยนะคะ เอ๊ะ นั่นเพื่อนข้างหอเรานี่นาเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเธอ สวัสดี สวัสดีสุอาร์ตทำอะไรอยู่หรอ เฮ้ยตื่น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 ก่อน ตื่นก่อนนะ อย่าเพิ่งหลับสิ ตื่นก่อน มาเปิดคลิปกันก่อน ฮ่าฉันตื่นแล้ว ฉันตื่นแล้ว งั้นเรามาเปิดคลิปกัน ก็สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาทำคลิปคนขี้เกียจ vs คนขยันนะคะ เราก็จะได้เป็นคนขยันนะคะ ส่วนน้องสุอาร์ตก็จะได้เป็นคนขี้เกียจนะคะ ถ้าพร้อมจะไปดูแล้ว เราไปดูกันเลย ที่อยู่คนขยัน ที่อยู่คนขี้เกียจ ตื่นนอน คนขยัน อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใส เฮ้ย วันนี้จะต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวเราไปอาบน้ำดีกว่า ไปเปิดไฟก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ไปโรงเรียนดีกว่า เราจะต้องไปคนแรกให้ได้เลย แต่เอ๊ะ ลืมกระเป๋า เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน ไปโรงเรียนดีกว่า เย้ ตื่นนอน คนขี้เกียจ โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ยังง่วงอยู่เลย ขอต่ออีก15 นาทีดีกว่า กี่โมงแล้วเนี่ย เอ๊ะ นี่มันจะ8:30แล้วนี่นา เราจะต้องรีบไปเรียนแล้วสินะ เฮ้ย สายแล้วสายแล้ว ต้องรีบไปอาบน้ำแล้วล่ะ เฮ้ย จะไปเรียนทันไหมเนี่ย เดี๋ยวคุณครูก็ดุ ไปดีกว่า ไปดีกว่า รีบอาบน้ำเลย อาบไม่สะอาดช่างมันละ สายแล้วสายแล้ว รีบไปดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวโดนครูดุแน่เลย ไปดีกว่า เฮ้ย ไปโรงเรียนเด็กขยัน เย้ วันนี้เรามาโรงเรียนคนแรกเลย หุย วันนี้จะได้นั่งข้างหน้าแล้ว เพื่อนๆเรายังไม่มาเลย คุณครูก็ยังไม่มา เดี๋ยวเรานั่งรอก่อนดีกว่า ไปโรงเรียนเด็กขี้เกียจ นักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการหานะ เฮ้ย สายแล้วสายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวโดนครูดุแน่เลยอ่ะ นั่งหลังห้องดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวคุณครูก็ดุแน่เลยอ่ะ นั่งหลังเพื่อนเราคนนี้ก็ได้ เมื่อครูสั่งงานเด็กขยัน นักเรียนหยิบหนังสือวิชาคณิตขึ้นมาจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูกำลังจะหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดหน้าที่ 89 นะจ๊ะ การบ้านก็จะเป็นเกี่ยวกับการหารที่คุณครูเพิ่งสอนไปนะ วิง่ายจังเลยทำเลยดีกว่า เมื่อคุณครูสั่งงานเด็กขี้เกียจ นักเรียนหยิบหนังสือวิชาคณิตขึ้นมาจ้ะ ค่ะ เฮ้ย แอบหลับดีกว่า การบ้านก็จะเกี่ยวกับการหารที่ครูเพิ่งสอนไปนะ เอ๊ะ นั่นมีคนหลับนี่นา เด็กหญิงสุอาร์ต เธอเนี่ยหลับอีกแล้วนะ เฮ้ย ครูไม่ไหวจริงๆเลยนะ ออกมาหน้าห้องเรียนเดี๋ยวนี้เลย ครูจะเรียกพบผู้ปกครองแน่ เด็กหญิงสุอาร์ต ออกมาหน้าห้องเลย คะอะไรหรอคะคุณครูหนูง่วงนอนอยู่เลย ก็ครูเรียกให้เธอมาหน้าห้องไง กระโดดตบไปเลย100 ทีเลยนะเด็กหญิงสุอาร์ต เฮ้ย ไม่น่าหลับในห้องเรียนเลย วิชาครูคนนี้น่าเบื่อจะตาย นี่อย่าบ่น กระโดดตบไปซะ100 ที ค่ะ 99 100 ตื่นหรือยังเด็กหญิงสุอาร์ต หลังเลิกเรียนเด็กขยัน อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะนักเรียน อ่ะ เลิกเรียนแล้วงั้นครูก็ขอฝากแค่นี้นะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะนักเรียน เฮ้ย คุณครูก็ไปแล้วเดี๋ยวเรารีบหยิบการบ้านมาทำเลยดีกว่า เฮ้ย ทำการบ้านเลยดีกว่า นี่ไง ทำการบ้าน กลับหอกลับหอ เย่เย่กลับหอ เดี๋ยวถึงหอเราแล้วนี่นา เดี๋ยวเข้าหอดีกว่า รีบไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดนอนเลยดีกว่า การบ้านก็ทำเสร็จละ เฮ้ย ไปนอนดีกว่า ปิดไฟ เฮ้ย ไปนอนดีกว่า ปิดม่านด้วย เฮ้ย ราตรีสวัสดิ์เจอกันเช้ารุ่งขึ้น หลังเลิกเรียนเด็กขี้เกียจ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะนักเรียน อ่ะนักเรียนครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะนักเรียน เฮ้ย คุณครูก็ไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับหอดีกว่า ไม่อยากทำการบ้านเลย เฮ้ย ดูสิมิมมี่เพื่อนเราเนี่ยตั้งใจทำการบ้านใหญ่เลย แต่ว่าเราค่อยกลับไปทำที่หอก็ได้ ไม่เห็นจะต้องขยันขนาดนั้นเลย จ้ามา โอ้ย ขอบคุณนะที่แกมาส่งฉันที่หอ ง่วงมากๆเลย กลับเข้าหอดีกว่า ง่วงจะแย่อยู่แล้ว โอ้ย ไม่ต้องอาบน้ำแล้ว มันง่วงเกินไปแล้ว ต้องอาบน้ำแหละนอนแล้ว เมื่อวันหยุดเด็กขยัน เอ้ย นี่ก็เช้าแล้วนี่นา แต่วันนี้เป็นวันหยุดนี่นา วันนี้เราไม่ต้องไปเรียนซะด้วย เดี๋ยว เอ๊ะ แต่วันหยุดเราก็ต้องทำความสะอาดห้องเราสิ เพราะว่าห้องเรามันรู้สึกว่ามันสกปรกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อน เฮ้ย อาบเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มทำความสะอาดเลยดีกว่า โหย วันหยุดแบบนี้เราก็ต้องทำความสะอาดอยู่แล้ว สมชื่อคนขยันอย่างเราเลยแหละ อย่างแรกเราจะต้องดูดฝุ่นก่อน นี่ตามซอกๆเราก็ดูดไปเลยนะ เมื่อวันหยุดเด็กขี้เกียจ เอ้ย ตกเตียงเหรอเนี่ย สงสัยเมื่อคืนเราคงนอนดิ้นเกินไปละมั้ง โอ้ย ยังไม่ได้อาบน้ำเลย วันนี้ก็วันหยุดด้วยนี่นา ไม่เห็นจะต้องไปอาบน้ำเลย เฮ้ย เปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่ต้องอาบน้ำแล้วแหละ ก็แค่วันหยุดเอง ก็ไม่เห็นจะต้องไปไหนนี่นา ใส่ชุดธรรมดาก็ยังไม่เห็นเป็นไรเลย เฮ้ย ไปนอนต่อดีกว่า ง่วงอ่ะ ไม่อยากไปทำอะไรเลย เมื่อเรียนออนไลน์เด็กขยัน เอ๊ะ วันนี้มีเรียนออนไลน์นี่นา เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าคนแรกเลยล่ะ มันถึงเวลาเข้าเรียนแล้วนี่นา เดี๋ยวเปิดลิงก์ที่คุณครูส่งมาก่อนดีกว่า เคเปิดลิงก์เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะคุณครู อ้าว สวัสดีจ้า ทำไมเด็กหญิงมิมมี่เข้ามาคนแรกเลยล่ะ ก็หนูก็ดูเวลาที่คุณครูส่งมาค่ะ หนูก็เห็นครูส่งลิงก์มา หนูก็เข้าปุ๊บเลยนะ อ่ะ งั้นรอเพื่อนๆก่อนนะจ๊ะ ครูยังไม่สอนนะ ค่ะ เมื่อเรียนออนไลน์ เด็กขี้เกียจ งอมงอมงอม ขนมอร่อยจังเลย เอ๊ะ แต่กี่โมงแล้วเนี่ย แต่วันนี้เรามีเรียนออนไลน์นี่นา แต่ไม่เป็นไรหรอก แค่ไปเปิดลิงก์ที่คุณครูส่งมาก่อนแค่นั้นเอง ก็ปิดกล้องปิดไมค์แค่นั้นเอง โอ้ย เดี๋ยวกดเข้าลิงก์ก่อนดีกว่า เสร็จแล้วขี้เกียจฟังครูสอนอ่ะ มานอนต่อดีกว่า โยโย่ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สนุกกันไหมคะสำหรับคลิปคนขี้เกียจ vs คนขยันนะคะ คลิปนี้พวกเราก็แสดงด้วยกันสองคนนะคะ ถ้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม บ๊ายบายค่ะ ขอไปเต้นต่อนะ โยโย่